รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความตื่นเต้นในการแข่งขัน
ไป ครับ
ความผิดพลาดจากเกมที่กดดัน
ไป
ความต้องการเป็นผู้ชนะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะ
เพียงหนึ่งเดียว
อ่างทองออกค้อนชุมพรนี่มากระดาษมากันไกลแล้วนะฮะ โชคดีนะที่มีเมื่อกี้มีฟาวช่วยนะ
ถูกต้องฮะ
ไม่งั้นอ่างทองได้คะแนนแล้วนะ
เกิดผลแล้วนะ
โอเคใจเย็นนะฮะลงมือให้สุดนะฮะมา
ใจเย็นนะครับ ใช้เสียงช่วยก็จะง่ายขึ้นครับเอ้ยเอ้ยแล้วก็ออกอาวุธนะครับ
ออกเสียงด้วยนะฮะ
โอเคโอเค
ง่ายขึ้น อีกทีนะครับ
เห็นนะครับ
เตรียม รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตายแล้วคนแรกก็ชนะซะแล้ว
โอ้โหเอาแล้ว
นี่เราต่อให้ก่อนเอาไฟ ทางมันยังไม่จบเหลืออีกตั้ง9 แต้มไม่เป็นไร
โอ้พอเธอไอ้ขี้คุย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเป็นไงฮะความรู้สึกตอนนี้เป็นไงตอนตัดใจออกกระดาษ นึกผิดนะโอเคอาจจะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้นนะ
ครับผมพี่สันติฮะ
ละ สจครับเราไม่ได้นึกผิดครับเพียงแค่เขานึกถูกเท่านั้นเองครับ
ครับผมเหมือนกันแหละ
ครับผมพี่สันติรู้สึกไงฮะเราเอาคะแนนแรกเข้ามาสู่ทีมได้
ผมมั่นใจครับเมื่อกี้ผมออกค้อน
ตำรวจหลอกตำรวจหลอก
โอ้โหเอาละฮะมาก่อนแล้วนะฮะอ่างทองมานำไปแล้วก่อน1-0
คะแนนแรกนี่เป็นของอ่างทองครับแม้จะมีการฟาวล์แต่ก็ไม่ทำให้ทีมอ่างทองนี่สะดุดแม้แต่นิดเดียว
เอาละตอนนี้แม่ คู่แรกนะ
ครับ
โอ้โหแต่ละท่านเนี่ยอาจจะตื่นเต้นนะกว่าจะได้แต่ละคะแนนนี่อาจจะแบบติดติดขัดขัด
ใช่ เอางี้ถ้ากลัวอายแพ้เลยนะแพ้ยอมแพ้ได้เลยนะ
ครับผม
นี่
แพ้ อะไรนะซิลเก้นน็อกเอาท์
ฮะมีคนน้องเอา
ชิคกงชิคเก้นอะไรล่ะ
ตราบใดที่ยังไม่หมดเวลา
นี่
ตราบใดที่สงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ครับผม
ไม่เป็นไรปล่อยให้อ่างทองเขานำไปก่อน
ครับผม
แต่หลังจากประชุมแผนกลับมาเชื่อว่าชุมพรนี้น่าจะมีทีเด็ด
ครับผม
อ่ะมาแยกย้ายกันประชุม
ไปพวกเราประชุม นี่ตอนนี้นะเรานำและ1แต้มในเมื่อเรานำ1แต้มทีนี้ แต้มต่อไปเนี่ยถ้าเราชนะเราก็จะมีโอกาสมากกว่าคู่ต่อสู้ใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวต้องคัดคนเอาใครดีครับท่าน ได้เลยนะพี่วสุนะครับมั่นใจนะครับผมมั่นใจที่จะออกเลยสู้สู้สู้นะครับพอเราพร้อมปุ๊บก็ เราต้องมองตาคู่ต่อสู้ไว้เราจะได้
ใจไปก่อนเลย
เราต้องตัดสินใจไว้ก่อนเราต้องดูตาเขาข่มด้วยสายตา
ก็ ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับว่า คือตอนออก1 2 3แล้วแบบเราออกไปก่อนเนี่ยเขาเลยดักทางถูก
คือทีแรกถ้าเป็นเที่ยวแรกฟาวนะสมมติเขาออกค้อนมาเราออกค้อนตามเลยครั้งที่สองเราออกค้อนตามเขาเลย เขาคิดว่าเราต้องออกกระดาษไปกินเขา เราต้องออกกันไกลผมอ่านเลยเมื่อกี้ถ้าคุณออกค้อนมากินแต่ว่า
เขาเปลี่ยนแล้วรู้แล้วว่าเขา
รู้ว่าเราต้องเปลี่ยนเลย
ลูกกรมหลวงชุมพร
เทรนเนอร์ครับ นี่
พูดแล้วอย่าอะไรพูดแล้วอย่าหาว่าคุยของผมนี่ เตรียมพร้อมมาแล้ว
ครับ
ถ้าไม่มั่นใจบอกนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มั่นใจมากบอกได้เลย
พี่หลุยฮะอยากจะฝากอะไรถึงลูกทีมฝั่งนู้นบ้างไหมฮะ
อ๋อฝากลูกทีมเหรอครับครับไหวไหมครับ
นี่
ถ้าไม่ไหว
หัวหน้าทีมขอเจอกับเทรนเนอร์ได้ป่ะครับ
เดี๋ยว
อะไร
ไม่ต้องห่วงนายกเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวจะฝากอะไรจะฝากอะไรฝากเลยพี่เพราะว่าเป็นโอกาสเดียวที่พี่จะได้ฝากแล้ว
อ๋อ
เป็นโอกาสเดียวที่ทางชุมพรจะตัดสินใจว่าจะจ้างตลกหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อ
คือ
จ้างก็ไม่ไปครับไกลมากครับ
พี่หลุยมีโอกาสฝาก เดี๋ยวพวกผมชาวชุมพรจะทำหน้าที่ฝังพี่เอง
ฝากฝัง
ฝากฝังไงพี่มา
เดี๋ยว
อย่า
เปลี่ยนจากเป่าฉุบจัดให้สองคนนี้ต่อยกันไหม
ไม่ได้ฮะ
เอาละ
การแข่งขันคือการแข่งขัน
ครับทีมอ่างทองครับคุณคะแนนนำได้เลือกผู้เล่นก่อน
ผมเลือกมาแล้วครับ
ใครครับพี่หลุย
นี่ครับพี่วสุนะครับ
มาเลย อะไรฮะอะไรฮะ
อะไรฮะ วีเปใส่แว่นโอ๊ตตุ้งติ้งอย่างนี้โอ้ย ชนะ
อะไรนี่บอกได้เลย คนนี้นะครับ
แป๊บนึงนะก็ทรงดีกับเขา
โดยเฉพาะพี่วิสุนะครับ
วะสุโอ้โหใส่แว่นยังอ่านไม่ออกไม่น่าใส่ช่วย
พี่วสุนี่สืบประวัติมาแล้ว
ครับ
ตอนเด็กๆนี่ข้าวไม่ต้องซื้อกินครับไปเป่ายิ่งฉุบแข่งกับแม่ค้าข้าวแกง
อ๋อ เป่าฉุบแลกข้าวมาแล้ว
ถูกต้องครับ
เหมือนกรรมการเด็กๆข้าวไม่เคยต้องซื้อกิน
เพราะว่าเป่าฉุบแลกข้าว
วิ่งราวสร้อยแม่ค้า
จะบ้าเลย
กรรมการเนี่ย
ดูจากหน้าตานี้ออกจากคุกแน่นอนมา
ครับ
ชุมพรส่งใครมาประกบ
วะสุวะสุบวกเลขอักขระแล้ววะสุเลขปึ๊บปึ๊บ ไม่ได้ด้วยเลขต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เอาด้วยคาถา
เนี่ยเสียเวลาเพราะไอ้เนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย
มันก็ต้องมีเหลี่ยมไงจิตวิทยาไงคู่สู้
ชนะ
ขอใช้สิทธิ์เปลี่ยนเทรนเนอร์
ยัง
อย่าไปใช้อะไรมั่ว ยิ่งมีน้อยอยู่จะไปแยกมาใช้เขา ยัง
โสวะโสโสโสลิลิขิตพิสอ่ะ ท่านนายกครับ
มานายกโสพลมาแล้ว
เอาสระอุเราสระโอ
สวัสดีครับท่านนายกครับมารายการทำไมไม่ถอดหมวกกันน็อกออกหรอ
ไม่ทรงผมใครบ้า
สมัย
ครับผมครับ
เอาละเพราะนั้นตอนนี้นะฮะอ่างทองนำอยู่ 1-0
ครับ
ท่านนายกตีเสมอให้ได้1เท่าถ้าปล่อยให้เขาไป 2-0 เดี๋ยวจะไล่กันเหนื่อย
ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วกรรมการ
ประจำที่ครับ
พยายามชนะนะครับถ้าไม่ชนะนี่สถานภาพทางการเมืองท่านจะแย่นะครับ
โอ้โหตายตายลามไปถึงเก้าอี้
นะครับ เตรียม รอสัญญาณ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่างทองได้2คะแนนติดเลยครับโอ้โห ทีมชุมพรอย่าชะล่าใจนะจ๊ะอาจจะโดนทิ้งห่างได้
ต้องบอกเลยว่าแหมอ่างทองนี่เขาฮอตจริงนะฮะขึ้นนำไปแล้ว2-0
นี่ อยากชนะไหม
ทำไงพี่
ทีมมันที่แพ้ ไม่ได้แพ้เพราะลูกทีมนะ
แพ้เพราะใคร
แพ้เพราะ
เอาละตอนนี้ชุมพรนะ
ไม่เป็นไร มัน10 คะแนนก็ได้ไป2เองสบายต่อไปก่อนต่อไปก่อน
ยังเหลือตั้ง8
ยังกล้าคุยเนาะ
ยังไล่ทันนะครับผมไปประชุมกลับมาชุมพรคุณต้องมีแผนที่เด็ดกว่านี้นะไปแยกย้าย
ไปแยกย้ายประชุม ต่อไปนี้นะเราต้องเลือก คนที่มีความมั่นใจ
ครับผม
ใครดี
ผมเอง
อ้าวได้เลยครับแต่เราต้องมั่นใจนะการ แข่งขันครั้งนี้เราต้องชนะถ้าเราชนะเนี่ยเราจะเป็นต่อเยอะมากนะทีนี้เราจะเป็นต่อเยอะมาก
ไปขึ้นไป3เนี่ย
ใช่ทีนี้เราอาจจะไม่เรียนคนก็ได้อาจจะซ้ำที่ใครนั่นปุ๊บกลับมาใหม่ได้แล้วช่วยกันเชียร์เพื่อนแต่สิ่งสำคัญคิดไว้ก่อนว่าจะออกอะไร
เมื่อกี้เนี่ยอย่างนายกโอเคแล้วออกชัดเจนปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยเพียงแต่ว่า มันไปตรงกับที่เขาคิด
เขาคิด
ดีคือทีนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องตีตื้นมาก่อนหนึ่งอันเดี๋ยว แต้มเดี๋ยวจะไปพี่วัชรินนะเดี๋ยวเป็นพี่วัชรินแล้วก็พี่ลิขิตแล้วเดี๋ยวพอสี่แต้มแรกนะที่ดูอ่ะอันนั้นปุ๊บแล้วเดี๋ยวถ้าคนที่5ผมอาจจะ เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเข้ามาแต่ลองวัดใจก่อน
ทั้งสองทีมนี่มีการหารือกันอย่างเอาจริงเอาจังทีมชุมพรจะสามารถแก้เกมได้หรือไม่ต้องติดตามในช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
อย่างนี้คิง
ครับ
2 คะแนนที่เราตามอยู่นี่มันเกิดจากอะไรฮะมันเกิดจากอะไรในสตาร์คุณ
ครั้งแรกเนี่ยมันเกิดจากความลังเลใจทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยอ่านได้เพราะเขาเป็นตำรวจเขาก็ในเรื่องของการอ่านคนดูพิรุธเนี่ยเขาดูได้
ไปสืบมาแล้วแกไม่ใช่ตำรวจ
แล้วแก
เป็นอะไรฮะ
แกเป็นยาม
ยามอะไรใช้สิบเอก
แกเป็นทหาร
เป็นทหารทั้งทหารทั้งตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่ามีจิตวิทยาในการมองคนการอ่านคน พอครั้งที่สอง
ครับ
เราออกด้วยความมั่นใจแต่เผอิญว่าไปตรงกับที่เขาจะออกกันไกลพอดีในแค่สองครั้ง ฟุตบอลโดนนำไป 3-0 ยังสามารถพลิกกลับมาชนะในนาทีสุดท้ายได้
นี่แหละฮะความมั่นใจของชุมพร
มีหรือการเป่ายิ่งฉุบ
ครับไง
เราจะไม่สามารถกลับมาชนะได้เชื่อหรือ
นี่
ปี 2484
เฮ้ยพอแล้ว
ลากเข้าประวัติศาสตร์ตลอดเลยตัวนี้ เอางี้ฮะพี่หลุย
ครับผม
เราไม่ต้องฝากถึงฝั่งเราฝากถึงชาวอ่างทองเลยฮะความมั่นใจเราได้ตังค์แน่
ความมั่นใจเพราะผมดูท่าทางแล้วฝั่งนู้นเรียงเลลังเลงึกงักงึกงักทางผมนี่ออกแต่ละแมตช์นี่มั่นใจทุกแมตช์
ๆเพราะฉะนั้นชาวอ่างทอง
เตรียมตัวครับ
ครับ
เตรียมตัวซื้อเรือไปครับเพราะน้ำจะท่วมอีกแล้ว
เดี๋ยว ก็ได้ล้านหนึ่งนะไปช่วยแจกเรือนะ
ไม่ใช่
มาแล้วทีมชนะเลือกผู้แข่งขันก่อนครับ
ใครฮะ
แหมเมื่อกี้ก็มีระดับผู้บริหารไปแล้ว ทีนี้เอาแบบหล่อๆไปให้สาวๆเขาดูใจทางฝั่งนู้นบ้าง เดี๋ยวกองเชียร์อาจจะย้ายไปอยู่อ่างทองก็ได้
จัดมาจัดมา
ขอเชิญคุณชูชก
ชูเกียรติ มา
พี่ชูเกียรติ นี่ฮะกองเชียร์นี่
เป็นไงเป็นไงอ่างทองมีแต่หน้าตาดี ดูฝั่งชุมพร
ส่งมาส่งมา
ไหน นี่คือคนหล่อของอ่างทองเหรอ
ถูกต้อง
ขออนุญาตแป๊บนึงนะเน็ก
ทำไมฮะ
นี่อย่างนี้หล่อ
โอ้
โหดูทรงผมดูเลยอย่าทิ้งเขานะพวกเขา
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
เราอย่าไปเคิร์ฟกับเขามา
เรื่องของ
ส่งมาเลยมา
ถ้าเราหล่ออย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ต้องเจอแบบหล่อของแดนใต้
โอ้โห
จะเป็นใครไปไม่ได้ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผม
นี่ใครช่วยรำคาญไอ้นี่แทนผมดีได้ไหมครับ อะไรกัน
ผมจะเอาหล่อของแดนใต้มา
มาเลยฮะ
ครับผมคุณวัชรินทร์ครับ
มาเลย
นี่ไง
ใครหล่อ
นี่หล่อแล้ว
เนี่ยหล่อ
ใช่
แต่ฟันจะเริ่มเหลืองแล้วนะ
เกิดวันจันทร์เกิดวันจันทร์
ได้
เอานะพร้อมแล้วนะชุมพรตีไข่แตกให้ได้นะฮะ
ครับผม
กรรมการ
ประจำที่ครับ
หัวหน้าทีมใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช่ครับชนะ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับ ผู้แข่งขันพร้อมนะครับ เตรียม
อ่างทองนี่นำไปแล้ว2-0 มาดูซิว่าคุณวัชรินทร์จะทำคะแนนให้ทีมชุมพรได้หรือไม่
ไป
เฮ้ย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 
พี่เราแพ้พี่เราแพ้
เอ้าก็รู้จักแพ้ซะมั่งแต่คนเราอะ อันนี้ต่อให้
โอ้โห
ปล่อยให้ครับปล่อยให้ครับ
อ่อยให้ฮะไปอ่างทองบอกอ่อยให้นะฮะ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ปล่อยให้ครับ
โอ้ไปนั่งกันไป
มาเชิญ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 ผมตอนนี้นะฮะมาละตีไข่แตกชุมพรตามมา1-2 คะแนน โอ้ถือว่าเทรนเนอร์คิงนะแก้เกมไม่ทันเวลานะครับ
ผม
และแล้วคุณวัชรินทร์ครับก็สามารถทำคะแนนตีตื้นให้กับทีมชุมพรได้จริงๆโอ้โหหล่อหล่อเลยงานเนี้ย
คุณสไปซ์
ครับผม
ความรู้สึกของผมมันบอกฮะ
ว่าอะไรฮะ
ตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเครื่องติดละ
ได้
แต้มแรกแต้มสองอาจจะ warm
ครับ
จากนี้ต่อไปเนี่ยผมได้เลยว่าแหลกรัน
ถูกต้อง
เอาละฮะ
โอ้โหนี่เดี๋ยวชนะทีเดียวดีใจขนาดนี้เหรอฮะ
มันก็เป็นความสุข สารความสุขมันก็หลั่งออกมาเพราะเราชนะ
โอเคเพราะฉะนั้นทีมชนะเลือกผู้แข่งขันก่อนเลย
คือคนเราถ้าชนะแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติกับคนที่ชนะมารักษาแชมป์เอาไว้
ครับ
เพราะเขาเป็นผู้มีความสามารถ
อะไรอยู่ในปากนะฮะ พูดดีๆก็ได้
มันเป็นคำพูดมันก็แล้วแต่ผมจะเล่นนี่มันคือแท็กติกทีมผม ครับผมเพราะฉะนั้นผมก็คงจะต้องให้ชายของผมนั่นก็คือ
กลับมาเหมือนเดิมได้ด้วยเวย
อาฟง
ไหนน้องชาย
ใครวะ
คนไหนน้องชายโอ้โหนั่นแก่กับพ่อมึงอีกนะ
ใคร
น้องชายลุง
นักเลงเขาเรียกกันเขาต้องเรียกน้องนักเลงเรียกกัน
เอาวัชรินทร์ มารักษาแชมป์ไว้
โอ้โหมาแล้วมาแล้วนี่ เดาว่าอันนี้เป็นตัวปั้นเป็นตัวปั้นของชุมพรเลยถือว่าเป็นเพชฌฆาตนะ
พี่หลุยฮะเรื่องนี้จะจบยังไงดีฮะเราต้องส่งใครเข้าไปรับมือดี
ของผมอะ จริงๆแล้วเก่งทุกคนเมื่อกี้ให้น้องเขาอ่อยไปก่อน
ครับ
ตา อ่ะมีอีกคนเดียวครับพี่ไพรัตน์ครับ
มาพี่ไพรัตน์
เอาแล้วนะ ตอนนี้อ่างทองนำอยู่2-1
ครับ
ชุมพรจะตีเสมอเป็น2เท่าได้หรือไม่หรือว่าอ่างทองจะขึ้นนำไปเป็น3-1กรรมการ
ประจำที่ครับ
หัวหน้าทีมใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับ ผู้แข่งขันเตรียมนะครับเตรียม
ถ้าคุณวัชรินทร์นะครับสามารถทำคะแนนให้ทีมชุมพรได้2คะแนนติดต่อกันงานนี้เตรียมตัวเป็นพระเอกของทีมได้เลยอะตัวเอง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หมดกัน
แม่คุณวัชรินนี่ต้องฝันสลายซะแล้วครับดันมาเจอกับคุณไพรัตน์สกัดดาวรุ่งแบบเนี้ยโอ้ยอดเป็นพระเอกเลยอ่ะ
ดูทีมนะเทรนเนอร์
ให้ซื้อตั๋วไปชุมพรเลยไหมครับ
ไม่เป็นไร
โอ้โห
เอาฟง
โดนยิง
เราแพ้แค่นี้
โอ้โห
นั่นเอง
ฮะ
ฝากล้าง
แค้น
ล้างแค้น
ล้างชามไม่ข้า
เดี๋ยวจะมาฝากอะไรกันโอ้โหตอนนี้เอาละอ่างทองนี่เขามาจริงๆนะฮะขึ้นนำเป็น3-1คะแนน โอ้โห ลูกพี่ครับลูกพี่ต้องกลับไปเคลียร์แผนใหม่แล้ว
เราต้องเปลี่ยนแผนแล้ว
ไปแยกย้าย
ไป
แยกย้าย
เห็นไหมนะ ถ้าแบบหน้ากระดาษก็น่าลุ้นนะเพราะว่าเขาค้อนออกค้อนก็ไม่ค้อนก็ต้องออกกระดาษคิดว่าเราต้องออกค้อนเหมือนคิดว่าเราสลับกับเขา เหมือนกับเมื่อกี้ไหมพี่บี้ไหม นะเขาออกค้อนเรียนแล้วเขาต้องเปลี่ยนเป็นกระดาษเขาต้องเปลี่ยนเป็นกระดาษเขาคิดว่าเราต้องออกค้อน
ตอนนี้คือเขาส่งมาครบ4 คนแล้วเราเห็นเขาหมดแล้วว่าใครเป็นยังไงถูกต้องไหมแต่เรายังเหลือนั่นอยู่เดี๋ยวพี่ก็เต็มที่ไปก่อน
ทางฝ่ายชุมพรปรึกษาในเรื่องของการได้เปรียบที่ได้เห็นทีมอ่างทองออกมาครบทุกคนแม่แต่แผนการนี้จะได้ผลหรือไม่ช่วงหน้าติดตามชมกันครับ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ตอนนี้ฝั่งอ่างทองคะแนนนำพูดอะไรก็ดูดีไปหมดฮะ
ใช่ครับและส่วนมากทางผมมันหน้าตาดีด้วยแล้วก็แต่งตัวดีด้วยครับ
นะครับ
ครับผม
คือคุณรู้ไหมครับว่าของคุณเนี่ยเปิดเผยคู่ต่อสู้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ย4 คนครบแล้ว
ครบแล้วครับ
ของผมนี่ยังเหลืออีก1 คนที่ยังไม่โชว์ทีเด็ดเลยเพราะฉะนั้นผมเห็นนมงูของพวกคุณหมดแล้ว
อะไรนมงู
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่และนมงูมาตรงไหนวะ
เลอะเทอะอะไรเนี่ยเอางี้ดีกว่า อันนี้ผมมีสิทธิ์เลือกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก่อนเลือกบอกเลยนะฮะว่าเกมกีฬาเนี่ยกำลังใจสำคัญ
ถูกต้อง
ครับขอเสียงกองเชียร์ชุมพรหน่อยเลย
ฟังอ่างทองอยู่เงียบไม่ต้องเชียร์เดี๋ยวกรี๊ดบ่อยเสียงแหบฮะ
ใช่ครับ
อยู่เงียบเลยฮะ
อย่าไปเชียร์มากเพราะเราชนะอยู่แล้ว
เสียงแหบหนองเสียงไว้ดีกว่า
แต่เดาว่าจากนี้กองเชียร์อ่างทองนี่อาจจะไม่ได้ส่งเสียงอีกเลยเพราะชุมพรมาเรื่อยๆเลย
เอาอย่าเข้าข้างนะครับอย่าเข้า
ข้างนะมุมผมเข้าข้างนี่ครับ ผมเลือกข้าง
ครับมีสิทธิ์ครับ
โอเคงั้นผมเลือกก่อน
ปล่อยตัวเด็ดไปเลย
อันนี้เด็ดแน่นอนจริงๆแล้วเมื่อกี้แพ้ให้รู้ว่าเขาแกล้งแพ้เอานี่แบบมาชนะเลยดีกว่า
ดีฮะ
อ่ะชูเกียรติ
มา
โห
แก้ปมใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็บอกแล้วไง จริงๆเนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวให้แบบดูคะแนนเหมือนสูสีครับ
อ๋อนี่เป็นตัวอ่อยตัวอ่อย
ถูกต้องครับ
นี่สองคนนี้มาอีกแล้ว
ใช่
โอ้โห พี่ยูเกียรติ
ครับผม
แล้วหน้าเราไปด้วยกัน
แล้วตลอดมา3-1ตอนนี้คุณไว้วางใจไม่ได้แล้วนะต้องตามแล้วนะจะปล่อยเป็น 4-1 นี่ลำบากนะ
คือเมื่อกี้เข้ามาแล้วแพ้ คุณวัชรินทร์
อาพงวัชรินทร์ วัชรินทร์ เรียกลิขิตออกมา
มาต้อนรับนะลิขิตมา
นี่แค่ตอนจะจับมือ
ไม่แล้วพูดกันไม่จับเดี๋ยวพิธีกรจับอะไรก็ได้
จับแทน
ลิขิตคุณฟังผมนะตอนนี้เนี่ยอ่างทองก็นำไป 3-1 แล้วนะถ้าขึ้นเป็น 4-1 บอกแล้วว่าชุมพรเหนื่อยนะ
ใช่ครับ
เกมนี้เฉือนกันแต้ม2แต้มนะวันนั้นเอาคะแนนกลับมา
ได้ครับ 4-1 ก็ยังไม่ชนะครับ
เอ้ยอย่าปล่อยให้เขานำขนาดนั้นดิมันเสียวไส้มากรรมการ
ประจำที่ครับ
หัวหน้าทีมใช้ตัวช่วยไหมครับ
เดี๋ยวใช้คราวหน้า
ใช้ไหมครับ
ยังไม่ใช้ครับ
ยังไม่ใช้นะครับ
ยังครับ
พร้อมนะครับ
เขาทำยังไงไม่ทราบ
ออกอะไรครับ
ไม่บอกครับ
ถนัดซ้ายถนัดซ้าย
ก็ผมเอามือไม่ถนัดมาเล่นครับ
อ๋อ ตกลงใช้มือไม่ถนัดเลย
ครับเพราะถ้าไปเล่นมือถนัดก็แพ้เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวนะเราอย่าไปคุยมากแพ้เดี๋ยว
เตรียม
คุณลิขิตแห่งชุมพรจะสามารถทำแต้มไล่มาได้หรือเปล่า แล้วคุณชูเกียรติจะชนะเป็นครั้งแรกหรือแพ้ซ้ำสองกันแน่
ไป ไม่พร้อมกันครับ
ไม่พร้อมนะโอ้โหรอดแต่รอดตายนะเมื่อกี้อ่างทองออกกันไกลมาแล้วนะมีค้อนแล้วนะโอ้โหรอดตายนะ
นี่เดี๋ยว จะแพ้อีกแล้วเหรอ
เห็นนะฮะ
พี่ออกวอลแพ้ออก
ดีนะแหมเสียดายกรรมการให้ฟาวล์ซะก่อนไม่งั้นชุมพรได้แต้มแล้วนะ
เห็นนะฮะสามารถใช้ตัวช่วยกับดวงนะฮะแพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้ได้นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้โอ้โหมีเลือกเองด้วยอันนี้แล้วแต่เขา
เชื่อใจครับเชื่อใจ
คนนี้ไม่ตัวตัดคะแนน
โอเคอ้าวมากรรมการ
เป็นตัวแบ่งคะแนนครับ
ตรงไหนเมื่อกี้
ไหนนะครับพอสั่งไปแล้ว ค่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งจังหวะ
ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วมือมันจะพร้อมกันเองนะครับ เตรียม รอสัญญาณ ไป
โอ้โหไม่พร้อมกันนะ
ไม่พร้อมกัน
โอเค
ถ้าปล่อยไปเดี๋ยวจะ
แต่งกันเพราะว่าต้องชนะครับ
เอาละ ใจเย็นนะเดี๋ยวโดนใบเหลือง
ค่อยๆลง
นะฮะ
เอ้ยแล้วก็เอ้ยนะครับค่อยๆลงนะครับ เตรียม รอสัญญาณ ไป
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
ผมบอกครับผมหลอก
ผมหลอก
ถ้าเราเป็นฝั่งนู้นเราจะอายเขาไหมเนี่ย
เอาละตอนนี้ ลำบากนะบอกได้เลยว่าตอนนี้ชุมพรลำบากแล้วนะฮะเพราะตอนนี้อ่างทองขึ้นนำเป็น4-1คะแนน
ทีมอ่างทองหนีห่างไป3แต้มแล้วครับเทรนเนอร์คิงถึงกับอึ้งพูดไม่ออกเลยชาวชุมพรต้องส่งใจเชียร์กันหน่อยแล้วนะครับการแข่งขันในยกต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามชมตอนหน้าในเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติ
เสือมันต้องเจอกับเสือ ชื่อสอเสือมันก็ต้องเจอกับชื่อสอเสือ
อ่างทองจะขึ้นนำเป็น5-1ผ่านครึ่งทางได้เป็นทีมแรกหรือชุมพรเนี่ยจะเพิ่มแต้มขึ้นมา
ใช่ครับ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย